ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยมาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการศึกเจ้ามวยไทยบวกสอสมัยประจำวันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งทำการแข่งขันกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยถ่ายทอดสดโดยช่อง สาม ซึ่งผมเองก็เดินทางไปพากย์ให้กับสมาชิกฟังในเวทีทุกคู่ทุกช่องของวันเสาร์นะครับเพราะว่าวันเสาร์นี้จะมวยจะชกกันที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยแห่งนี้แห่งเดียวนะครับซึ่งผมเองก็ไปประจำอยู่ที่ช่องสามเวทีสยามอ้อมน้อยตลอดทั้งวันพากย์ในเวทีให้ทั้งสามช่องนะครับในจบจากช่องสามก็จะพากย์ช่องสามสิบหกและก็ต่อด้วยช่องสิบแปดนะครับนัดนี้ช่องช่องสิบแปดก็มาทำการแข่งขันที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยเหมือนเดิมนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยครับเดินเข้าตู้ดูว่ายังสู้เขาไม่ค่อยได้ตัวลุ้นตัวเชียร์มาช้าข้อมูลมวยก่อนชกมีน้อยถ้าชอบมวยหูที่ภาคมวยเพียงเดียวไม่ลุ้นไม่เชียร์ไม่เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับนะหาข้อมูลอะไรทุกอย่างหรือว่าทำทุกอย่างเพื่อให้สมาชิกได้เปรียบนะครับนะก็มวยหูผมภาคเองคนเดียวครับเสาร์อาทิตย์นะมวยหู วี ไอ พี พกเครื่องเข้าเวทีก็เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรายวันก็วันละสามร้อยบาทถ้าเป็นรายสัปดาห์ก็สัปดาห์ละห้าร้อยบาทแต่ถ้าเกิดว่าฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวก็ หนึ่งพัน บาทนะครับต่อเดือนนะครับสำหรับมวยหู วี ไอ พี นะครับ มวยหูผ่านกล่องก็เดือนละ หนึ่งพัน บาทสัปดาห์ละสองร้อยบาทแล้วก็ วันละสองร้อยบาทสัปดาห์ละสามร้อยบาทนะครับนะถ้าเกิดว่าฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวก็หกร้อยบาทนะแต่ถ้าเกิดว่าฟังเฉพาะช่องเจ็ดช่องเดียวซึ่งผมเองก็จะพากให้ทุกคู่ที่ถ่ายทอดช่องเจ็ดด้วยนะครับมีภาคก็ก็พากให้ด้วยนะครับก็เดือนก็ครั้งละก็คือสัปดาห์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับนะช่องละหนึ่งร้อยบาทก็คิดร้อยเดียวนะฟังช่องเจ็ดให้มวยหูไปเลยหนึ่งเครื่องนะก็คิดร้อยเดียวท่านใดที่ อยากจะสมัครฟังผมภาคมวยในเวทีช่องเจ็ดก็สามารถสมัครกันได้เลยนะครับนะสมัครกันแต่เนิ่นๆเพราะว่าเต็มตลอดเวลานะตอนนี้เฉพาะช่องเจ็ดช่องเดียวนี่มีเก้าสิบเครื่องนะจะเต็มตลอดสัปวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ ปัญหายุ่งยากมากเลยนะครับเพราะว่ามีที่สมัครไม่ได้นะครับนะก็มันมันเคลียร์เครื่องไม่ได้เลยเพราะว่า มีคนสมัครเต็มหมดนะครับนะคนที่โอนมาแล้วปรากฏว่าฟังไม่ได้ไม่มีเครื่องก็สัปดาห์นี้ผมก็จะชดเชยให้นะครับนะสำหรับใครที่สัปดาห์ที่แล้วโอนมาแล้วไม่ไม่ไม่สามารถที่จะมีเครื่องให้นะครับก็คือโอนมาก่อนแล้วก็โทรมาบอกทีหลังว่าโอนแล้วนะ แต่ว่าเครื่องมันเต็มไปตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะครับเช้าวันอาทิตย์แล้วนะครับนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากฟังก็อย่าลืมนะครับนะมวยช่องเจ็ดสัปดาห์นี้ก็ถือว่าจัดกันไว้ดีด้วยนะครับ สำหรับลายเสียงก็เป็นลายเสียง วี พี ครับเพราะเครื่องเข้าในเวทีไม่ผ่านกล่องนะจะไวกว่ามวยหูผ่านกล่องด้วยกันที่ผ่านกล่องนี่อาจจะไวกว่ามวย ลายเสียงผ่านกล่องนะครับน่าจะไวกว่านะแล้วก็จะไวกว่ามวยหูที่ภาคอยู่ที่บ้าน มวยก๊อปลายก๊อปอะไรต่างๆนี่ผมใช้ลายตัวเนี้ยนะเอาไปกินได้เลยนะครับนะก็ไวกว่าสองวินาทีนะครับนะก็เดือนละสี่ร้อยบาทภาคกันเสาร์อาทิตย์ทุกคู่ทุกช่องนะครับ ชอบกันแบบไหนอย่างไรก็สามารถโทรสมัครได้ครับที่ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด หรือ ไอ ดี ไลน์ ผมอยู่ใต้คลิปทุกครั้งนะครับนะ Happy Ball สองศูนย์หนึ่งหก นั่นเองนะครับถ้าได้เข้ามาฟังแล้วคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ผมหนึ่งครั้งนะแล้วก็แชร์กันออกไปครับเพื่อ แบ่งปันความรู้ในเรื่องของมวยไทยนะครับการันตีว่าวิเคราะห์ละเอียดยิบในทุกประเด็นมีเหตุมีผลอธิบายและก็มีหลักฐาน ที่จะชี้แจงได้ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยนะครับนะเพราะว่าการวิเคราะห์มวยของผมก็วิเคราะห์ละเอียดในในทุกประเด็นครับนะเพราะว่าเวลานักมวยขึ้นชกไปก็จะเป็นประโยชน์นะในการที่สามารถนำไปพิจารณาตัดสินใจและก็จะเป็นประโยชน์กับผมในการที่จะวิเคราะห์เกมล่วงหน้านะเพราะว่าผมเนี่ยเวลาภาคมวยเนี่ยจะตั้งราคาภาคเองนะครับโดยการวิเคราะห์เกมล่วงหน้าว่ามวยเนี่ยจะชกกันทรงในแบบไหนอย่างไรยกนี้ชกแบบนี้หรือว่าวินาทีต่อไปเนี่ยใครจะทำอะไรนี่ผมก็จะใช้วิธีการภาคแบบนี้นะครับนะผมก็เลยต้องศึกษานักมวยทั้งคู่นะให้ให้รู้ชัดว่าทั้งคู่มีทรงมวยแบบไหนอย่างไรนะครับนะเพราะฉะนั้นเวลาภาคมวยราคาผมการันตีว่าไม่เป็นรองแน่นอนนะครับนะทุกอย่างในเวทีด้วยกันนะส่วนข้อมูลมวยก่อนชกนี่ท่านก็สามารถที่จะเทียบเคียงกับมวยหูที่ท่านฟังอยู่ว่าข้อมูลมวยก่อนชกของผมกับข้อมูลมวยก่อนชกของมวยหูที่ท่านฟังอยู่ของใครให้ข้อมูลได้มากกว่ากันได้ละเอียดมากกว่ากันซึ่งผมเชื่อว่าท่านเองก็น่าจะ เทียบเคียงได้กันอยู่แล้วนะครับนะก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่หนึ่งครับนะของช่องสามเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงดาวแดงเอนนี่มวยไทยพัฒนาของฝ่ายนวลพลอยรุ่งเพชรเงาะบางกะบิมวยคู่นี้ชกกันร้อยสิบสามปอนด์ ทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นมวยขวาครับในรูปร่างก็ดูว่าจะเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยแต่ว่าก็สูงพอสมควรนะครับนะทรงมวยก็ฝีมือผู้บุญเข่าในลุกรับได้เก็บกันวุฒทำได้ดีมีท่านนอกปิดในชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็กระดูกมวยมวยการผ่านมวยนี่ดูว่าจะเป็นรองนะแต่ว่าสภาพร่างกายผมดูว่าดีกว่าและก็ชนะมาสองนัดติดต่อกันนะครับแต่แข้งขวาแม่นซ้ายหน้านี่ก็ถือว่าออกได้ดีหมัดต่อยแม่นศอกอันตรายครับตีได้สักตั้งแต่นอกวงไวเหลี่ยมนอกหักล้มแทงทิ้งก็ถือว่าทำได้ดีครับประกอบในกดแขนไล่แขนแล้วก็มีขวางหน้ายัดไส้ดันแทงนี่แรงลึกเลยนะมีบัตรมีศอกก็ออกเสียสู้ก็สมองมาดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลด้านเทคนิคของทางด้านดาวแดงแอนนี่มวยไทยอายุ สิบแปด ปี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนจากจังหวัดสงขลากระดูกมวยก็ชกมาประมาณสัก ห้าสิบกว่าไฟนะซ้อมอยู่ที่แอนนี่มวยไทยครับปล่อยๆก็ ห้าสิบสี่ กิโลกรัมเวทชกประจำก็ หนึ่ง ร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์นะครับในปี หกเจ็ดในชกไปแล้ว สาม ครั้ง ก็แพ้ หนึ่ง ครั้ง และก็ชนะ สอง นัดล่าสุดเป็นการน็อกหนึ่งครั้งในยกที่ สาม ด้วยนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็ เจ็ด ครั้งนะก็ชนะน็อกคู่ชกหนึ่งครั้งในยกที่สาม แล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าทางด้านของฝ่ายแดงน่าจะยืนระยะครบห้ายกนะครับแต่เคยชกที่ช่องสามมาแล้วสามครั้งก็แพ้คะแนนสองครั้งและก็ชนะคะแนนหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินพลอยรุ่งเพชรนะครับน้ำเงินในพลอยรุ่งเพชรเงาะบางกะปินะพลอยรุ่งเพชรนี่พลอยรุ่งเพชรนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็ดูว่าสูงยาวได้ลอยทรงมวยก็ฝีมือบุบนเข่าในครับลูกก็ได้เก็บการวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกปิดทางไหนชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับแต่ว่าช่วงหลังนี่ ต้นๆนะเก่งแต่ว่าปลายๆก็อาจจะมียุบมีย่นได้นะครับสำหรับทางด้านของพลอยรุ่งเพชรอยู่ที่สภาพร่างกายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านพลอยรุ่งเพชรปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปี หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนจากจังหวัดยโสธรกระดูกมวยในซ้อมมาเป็นร้อยแล้วก็ซ้อมอยู่ที่สสมหมายมวยคนจัดบริการหน้าเสือเสียงเชิดต้องดีกว่านะเวทน้ำหนักที่ปล่อยๆนี่ก็อยู่ ห้าสิบสี่ กิโลกรัมเวทชกประจำก็อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์นะครับปี หกเจ็ดในชกไปเพียงครั้งเดียวนะก็เป็นการแพ้น็อกไปในยกที่สอง ชกเวทีเมืองกรุงมาถึงแปดเอ่อถึง สี่สิบ ครั้งนะ ซึ่งแตกต่างไปจากทางด้านฝ่ายแดงที่ชกเวทีเมืองกรุงเพียงเจ็ดครั้งเลยฉะนั้นถือว่ากระดูกมวยนั้นดีกว่านะก็เคยแพ้น็อกให้ทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุงสามครั้งในยกที่สอง สาม สี่นะครับนะก็ เคยชกที่เวทีแห่งนี้นะครับเคยชกที่เวทีแห่งนี้ก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนคู่ชกนะครับ มวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินอาจจะได้ลอยกว่าเล็กน้อยนะครับนะกระดูกมวยบมวยการผ่านมวยฝีมือมวยทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนั้นดีกว่าแน่นอนผมเชื่อว่าราคาของพลอยรุ่งเพชรเนี่ยจะต้องออกนำก่อนด้วยนะครับนะเพราะว่ากระดูกมวยการผ่านมวยนั้นจัดกว่านะครับนะมีราคาออกนำก่อนสามยกเก่งอยู่แล้วนะครับนะถ้าจะยุบก็ยุบปลายปลายยกที่สี่นะแต่ว่าต้นๆนี่ผมดูว่ากินยากนะแค่พลอยรุ่งเพชรขยันนิดนึงนะแต่ว่าชกต่อหน้าสมหมายนี่นักมวยก็ขยันทุกคนนะครับแล้วก็สู้ทุกคนนะครับนะถ้าจะแพ้ก็คงพลิกในยกท้ายๆเพราะหมดแรงนะครับแต่ฝีมือมวยไม่มีแพ้ทางด้านของฝ่ายแดงนะครับชี้ตัวชอบหลังช่างก็ชี้ตัวชอบก่อนช่างก็ยังชอบไปที่นั่นของพลอยรุ่งเพชรเงาะบางกะปินะครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงยอดมณีสวนจากคาเฟ่พัฒนาของฝ่ายน้ำเงินเพชรโกยศแบงค์ยูโรมวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าปอนด์สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะสูงยาวได้เปรียบเล็กน้อยทรงมวยก็ฝีมือบูบนเข่าในครับลูกกับได้เก็บการวุฒิทำได้ดีมีท่านนอกปิดไหนชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับนะทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงกระดูกมวยบัวมวยการผ่านมวยก็ดูว่าอาจจะใกล้เคียงกันนะครับนะจะใกล้เคียงกันนะครับแต่คู่นี้ก็ถือว่าคู่ขี้สูสีเลยนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านยอดมณีอายุ สามสิบ ปี หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนจากจังหวัดสตูลก็ชกมาประมาณสักห้าสิบกว่าไฟนะครับนะก็ปล่อยๆห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยห้าปอนด์ ปีหกเจ็ดชกไปหกครั้งก็ชนะสามครั้งเป็นการน็อกหนึ่งครั้งในยกที่สี่แล้วก็แพ้คะแนนแล้วก็แพ้สามครั้งเป็นการแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สี่เช่นกันชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดในสิบหกครั้งชนะน็อกคู่ชกนี่เจ็ดครั้งในยกที่สาม สี่เพราะว่าเป็นอ่าเป็นมวยที่มีอาวุธมวยที่ถือว่าหนักแรงทุกลูกเลยนะครับนะก็ แพ้น็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงสองครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่สี่ทั้งสองครั้งเพราะฉะนั้นต้นๆผมอ่านว่าทางด้านยอดมณีจะต้องออกนำก่อนนะครับนะตามประวัติของนักมวยสองนี้นะครับ สำหรับทางด้านสำหรับทางด้านของอ่าทางด้านของยอดมณีเนี่ย ทางด้านของยอดมณีนี่แพ้แพ้น็อกล่าสุดนี่ก็คือโดนเตะขาแพ้น็อกมานะแต่ว่าทางด้านตามสถิติในทางด้านของยอดมณีไม่เคยแพ้น็อกสองครั้งติดต่อกันนะนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าทางยอดมณีไม่น่าจะแพ้น็อกนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายนวลเพชรโกยศแบงยูโรนะครับเพชรโกยศแบงยูโรนี่ ก็เป็นมวยขวาเช่นกันครับรูปร่างนี่จะกำยำล่ำสันหนาตันเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยทรงมวยก็ฝีมือเข่าในครับก็ได้เก็บการวุฒิทำได้ดีมีทนอกปิดไหนชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะครับนะก็ดูว่าฝีมือวงนอกจะดีกว่าแต่ว่าวงในนี่ดูว่าจะเป็นรองนะครับนะอาวุธมวยก็ถือว่าหนักแรงใช้ได้นะครับนะหมัดศอกออกอันตรายครับเสือศอกนี่ก็ถือออกได้ดีนะลูกถีบลูกแรงนี่วงนอกก็ดีกว่านะครับนะก็คงจะคู่ขี้สูสีแต่ว่าปลายๆจะสู้เข่าในได้หรือไม่ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของด้านเพชรโกยศปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปีก็อ่อนกว่า แปด ปี หนึ่งร้อยหกสิบ เซนก็ต่ำกว่า สี่ เซนจากจังหวัดสงขลากระดูกมวยก็ชกประมาณสัก สี่สิบ ไฟนะครับนะซ้อมอยู่ที่สงขลาปล่อยๆก็ ห้าสิบ กิโลกรัม น้อยกว่าทางด้านฝ่ายแดง หนึ่ง กิโลนะครับไปชกประจำก็ หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ปี หกเจ็ด นี่ชกไปแล้ว สาม ครั้งก็ชนะทั้ง สาม ครั้งเป็นการน็อกสองครั้งในยกที่ สอง ยกที่สี่ สำหรับมวยคู่นี้ครับขึ้นเวทีไปนี่ทางด้านของฝ่ายแดงนี่ก็จะได้เปรียบรูปร่างสูงยาวกว่าเล็กน้อยนะครับนะทางมวยนี่ก็ต้องเป็นทางด้านของเพชรโกศลนะครับนะทางด้านของเพชรโกศลที่น่าจะออกนำก่อนเพราะว่าเป็นมวยฝีมือวงนอกดีกว่าส่วนทางด้านของฝ่ายแดงนี่เป็นมวยเข่าในนะครับนะเข่าใน กว่าจะขึ้นคอได้นี่ผมก็อ่านว่าใช้เวลาอยู่ประมาณ สองสาม ยกแหละนะแต่ว่าเมื่อขึ้นเข่าเมื่อปล้ำฟัดรัตีวงในได้ผมก็ยังอ่านว่าทางด้านของยอดมณีน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับนะด้วยกระดูกมวยเบอร์มวยแล้วก็ธาตุมวยที่ดีกว่าอาวุธมวยที่หนักแรงทุกลูกด้วยนะครับนะ ชี้ตัวชอบก่อนช่างก็ยังชอบไปที่ด้านของยอดมณีสวนจากคาเฟ่นะครับคู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงชูทรัพย์สสลาชีพพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งมวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์สำหรับทางด้านของชูทรัพย์ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะเสียเปรียบชัดเจนนะทรงมวยก็ฝีมือบูบนเข่าในครับรูปแรกเก็บกันวุฒิทำได้ดีมีทนอกปิดในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยประเภทเก่าเก๋าเกมนะกระดูกนี่แข็งโป๊กเลยครับนะการเก็บกันวุฒิของผู้ชกนี่เก่งแล้วก็มีเหลี่ยมหักล้มเททิ้งที่ถือว่าทำได้ดีด้วยนะครับนะก็ถือว่าเป็นมวยที่มีเชิงชกที่หลากหลายและก็ฉลาดมากๆนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านฝ่ายแดงชูทรัพย์นี่อายุ ยี่สิบห้า ปี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนจากมหาสารคามกระดูกมวยก็ชกมาเป็นร้อยซ้อมอยู่ที่อุดรธานีปล่อยๆก็ห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ปีหกเจ็ดชกไปแล้วห้าครั้ง ก็ชนะสามครั้งนะครับนะเป็นการน็อกหนึ่งครั้งในยกที่สี่แล้วก็แพ้สองครั้งเป็นการแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สองด้วยนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาถึงหกสิบครั้งเลยนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงเจ็ดครั้งในยกที่สองกับยกที่สี่มากที่สุดแล้วก็แพ้น็อกห้าครั้งในยกที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับนะเคยชกที่เวทีนี้มาแล้วสามครั้งนะที่เวทีมวยสยามเนี่ยก็ชนะสองครั้งเป็นการน็อกหนึ่งครั้งยกที่สี่แล้วก็แพ้คะแนนหนึ่งครั้งนะครับไม่เคยแพ้น็อกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยวันนี้ก็เลยอ่านว่าน่าจะสู้ยันห้ายกนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งนะครับก็เป็นมวยขวาครับรับรูปร่างนี่จะสูงยาวได้เปรียบชัดเจนนะทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับดูกับได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีทนอกเป็นทนายชกวงในเก่งกว่าวงนอกทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมแต่ว่ากระดูกมวยบมวยการผ่านมวยต่างๆนี่จะเป็นรองชัดนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพชรอันดาอันดานี่ก็อายุสิบแปดปีก็อ่อนกว่าเจ็ดปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนนะครับนะก็สูงกว่าประมาณ สิบสองถึงสิบสาม เซนจากจังหวัดชุมพรกระดูกมวยชกมาประมาณสักหกสิบครั้งซ้อมอยู่ที่เกียรติยศยิ่งครับปล่อยๆก็ห้าสิบแปดกิโลกรัมมากกว่าคู่ชกหนึ่งกิโลเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับนะวันนี้ก็มาชกที่วันนี้มาชกที่หนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะก็ถือว่าก็ถือว่าเสียเปรียบในเรื่องของเวทพิกัดนะครับนะปีหกเจ็ดชกไปแล้วสี่ครั้งก็ชนะสามครั้งเป็นการน็อกสองครั้งในยกที่สอง สามแล้วก็แพ้คะแนนหนึ่งแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สามนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดในยี่สิบห้าครั้งนะน็อกคู่ชกห้าครั้ง และก็เคยแพ้น็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงหนึ่งครั้งเคยชกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาทั้งหมดนี้ก็แปดครั้งเลยก็ชนะเจ็ดเป็นการน็อกสามครั้งและก็แพ้น็อก ที่ช่องสามนี่หนึ่งครั้งในยกที่สามนัดล่าสุดนี้ด้วยนะครับโดนเตะขาแพ้น็อกไปนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่ทางด้านของอาชูทรัพย์นี่จะเสียเปรียบรูปร่างชัดเจนนะประมาณ สิบสองถึงสิบสาม เซนนี่ถือว่าต่ำกว่าชัดเจนนะครับนะทางมวยจะต้องเป็นทางด้านของเพชรอันดาที่จะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าหาเดินเข้าใส่เพราะว่าทางด้านของชูทรัพย์นั้นเป็นมวยฝีมือตั้งรับคอยดึงบังตั้งโต้อยู่ข้างเชือกนะครับนะต้นๆก็คงจะคู่ขี้สูสีเพราะว่าทางด้านของชูทรัพย์นั้นไม่ออกอาวุธนะครับนะปล่อยให้ทางด้านของเพชรอันดาแต่เอาต่อยเอาเดินเอาชิงเดินนะครับนะก็เพชรอันดาก็มีราคาออกนำก่อนนะครับนะแต่ว่าชกกันไปชกกันมาในยกที่สามเป็นต้นไปในชูทรัพย์ก็คงจะเริ่มออกอาวุธเพราะว่าถ้ายังไม่ออกอีกนี่ก็รอแพ้อย่างเดียวนะมวยช่องสามถ้าไม่เดินนะครับหรือว่าไม่ขยันนะก็คงจะออกอาวุธนะครับนะก็ปล้ำฟัดตีนะ ทางด้านฝ่ายแดงเป็นมวยที่คู่ชกนี่จะขึ้นคอยากเพราะมีข้อแขนที่แข็งแกร่งแข็งแรงนะกดแขนไล่แขนนี่เก่งกว่านะครับนะก็เลยอ่านว่าปลายปลายน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับที่ตัวชอบกันช่างก็ยังชอบไปที่ด้านของชูทรัพย์สอสละชีพนะครับ คู่ที่สี่ครับเป็นการพบกันระหว่างธนาฝ่ายแดงเพชรชุมพรเกียรติยอดยิ่งพัฒด้านของฝ่ายน้ำเงินตาลเดี่ยวปอประวิตรมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์สำหรับทางด้านของเพชรชุมพรเพชรชุมพรก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาวได้เปรียบช่วงชกเห็นชัดเจนนะครับนะทรงมวยก็ฝีมือเข่าในครับแล้วก็ได้เก็บการวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกเป็นชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะทรงมวยก็แข็งแกร่งแข็งแรงประกบในนี่ผมดูว่าข้อแขนยังไม่เท่าไหร่นะครับนะลูกขวางหน้าก็ยังไม่เก่งนะข้อแขนเนี่ยยังไม่แข็งเพียงพอที่จะขวางหน้าคู่ชกได้เรื่อยๆนะครับนะพอขวางหน้าได้แหละแต่พอคู่ชกไล่แขนมาขวางคืนนี่ตัวเองก็จะต้อง โดนบีบให้ลงเอวหรือว่าจับเหลี่ยมนอกแทนนะครับนะเพราะฉะนั้นดูว่า ยังยังไม่เก่งนะครับยังไม่เก่งเท่าไหร่ครับสำหรับทางด้านขับแดงนะครับ ทางด้านข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านฝ่ายแดงเพชรชุมพรอายุ ยี่สิบสอง ปี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนจากจังหวัดชุมพรกระดูกมวย ปล่อยๆนี่ก็อยู่ประมาณสักห้าสิบสามกิโลกรัมเวทชกประจำก็ประมาณสักหนึ่งร้อยแปดปอนด์ปีหกเจ็ดชกได้สามครั้งก็ชนะสองครั้งเป็นการน็อกทั้งสองครั้งเลยแล้วก็แพ้คะแนนหนึ่งครั้งครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็สิบหกครั้งนะน็อกคู่ชกสี่ครั้งแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงไปก่อนนัดนี้ผมก็ได้อ่านว่าทางด้านขาวแดงน่าจะยืนระยะครบห้ายกนะครับ ส่วนทางด้านของคู่ชกนี่ตาลเดี่ยวปอประวิตรนะครับนะตาลเดี่ยวปอประวิตรนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็จะเป็นรองประมาณสัก สี่ห้า เซนนะประเภทกำยำล่ำสันหนาตันเลยทรงมวยก็ฝีมือบู๊บนเข่าในครับรูปได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกปิดในชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันก็คือมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับนะกระดูกมวยบูมการผ่านมวยก็ถือว่าดีนะครับนะ กระดูกมวยก็ถือว่าใช้ได้นะครับนะ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านตาลเดี่ยวนี่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับนะก็ถือว่าแก่กว่า ห้า ปี หนึ่งร้อยหกสิบ เซนก็ต่ำกว่า ห้า เซนจากกาฬสินธุ์ก็ชกมาเป็นร้อยไฟนะซ้อมอยู่ที่กาฬสินธุ์ครับปล่อยๆก็ ห้าสิบสาม กิโลกรัมเท่ากันนะครับนะเวทชกประจำก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบ ปอนด์ปี หกเจ็ด ชกไปแล้ว สี่ ครั้งก็ชนะ สาม ครั้งเป็นการน็อกหนึ่งครั้งในยกที่สามแล้วก็แพ้คะแนนหนึ่งครั้งนะครับนะชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็ ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็สิบครั้งนะก็ชนะน็อกคู่ชกสามครั้งและก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงเช่นกันนะครับนะแล้วก็ยังไม่เคยมาชกที่เวทีแห่งนี้ก็ถือว่ามวยคู่นี้ก็คงจะคู่ขี้สูสีนะครับนะไม่เคยชกเวทีนี้ด้วยกันนะไม่เคยแพ้น็อกนะครับนะก็ถือว่าน่าจะสู้เบียดไปเบียดมานะครับนะใครเป็นรองก็ต้องรองนะครับใครเป็นรองเราก็รองไว้ใครเป็นรองเราก็รองไว้นะครับ รูปเกมนี้คงจะคู่ขี้ พลิกไปพลิกมาของมวยคู่สุดท้ายช่องสามนั่นเองนะครับนะพลิกกันไปพลิกมาแต่ว่าปลายๆนี่ผมก็ยังเห็นว่าทางด้านของตาลเดี่ยวปาประวิตรนะครับน่าจะยืนระยะได้ดีกว่าและก็เบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับด้วยกระดูกมวยบนมวยการผ่านมวยธาตุมวยที่ทรหดกว่านะครับ ชื่อตัวชอบของช่างก็ยังชอบไปที่ด้านของตาลเดี่ยวปอประวิตรนะครับก็ครบถ้วนกันทั้งสี่คู่ครับสำหรับรายการมวยช่องสามนะครับนะซึ่งผมเองก็เดินทางไปภาคในเวทีให้กับสมิกฟังเหมือนเดิมนะครับนะข้อมูลมวยหลังที่นักมวยชั่งน้ำหนักแล้วนี่ก็เดี๋ยวจะมาทำใบเขียวให้กับนักมวยด้วยนะครับนะก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ